มาแล้วเจ้า แกงส้มสายบัวใส่ปลาดุกเจ้า ลำขนาดเจ้า ทำแบบอาหารเหนือๆค่ะ มาทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลย ตัดสั้นๆ มาเพื่อให้เพื่อนๆและพี่ๆน้องๆได้ดูกันนะคะ ชมคลิปแล้วอย่าลืมนะ กดใจให้กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม มาแล้วค่ะ วันนี้อาหารเช้าคุณพร แกงแกงสายบัวค่ะทุกคน วันนี้คุณพรแกงสายบัวใส่ปลาดุกค่ะ วันนี้ที่เราต้องเตรียมนะคะ มีพริกแดงจินดา อ่า พริกขี้หนูสดปลาดุกตามชอบนะ ไม่ใช่ใส่หมดนะ ใส่หมดนี่กินไม่หมดแน่เลย กินเป็นเดือนแน่เลยทุกคน <laughs> ปลาดุกของเราซื้อมาจากตลาด คุณพรจะซื้อเยอะๆ แล้วก็เก็บใส่ช่องฟรีซไว้ แล้วล้างทำความสะอาด แล้วก็มาเก็บใส่กล่องไว้ กินเป็นมื้อๆไปค่ะ แล้วก็นางเอกของเราก็คือ สายบัวนั่นเองค่ะ แกงสายบัวใส่ปลาดุกค่ะ แกงส้มนะคะ ใส่มะขามนะคะ วันนี้คุณพรใช้เป็นมะขามเปียกคุณแม่ เออ วันนี้ปกติเราใช้เป็นยอดมะขามก็อร่อยนะ วันนี้คุณพรใช้เป็นมะขามเปียกแบบนี้นะคะ มะขามเปียกเวลาใส่แกงส้มสายบัวจะทำให้สายบัวไม่คล้ำและไม่ดำค่ะ ใส่ตะไคร้ก่อน ตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วก็โขลกน้ำพริก อันดับแรกคุณพรจะใส่พริกลงไปซัว เป็นพริกแดงจินดานะคะ ใส่ลงไปซัวเลยนะคะ แล้วก็กระเทียม ใส่กระเทียมลงไป แกะเปลือกล้างให้สะอาด ใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ใส่หอมลงไป ใช้เป็นหอมแขกหนึ่งหัวค่ะ คุณพรใช้เกลือประมาณครึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ผงค่ะ คุณพรใช้เป็นผงปรุงรสเห็ดหอมครึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ แล้วก็กะปิค่ะ วันนี้ใช้เป็นกะปิเคยนะคะ จากภาคใต้นะคะ สั่งมาจากออนไลน์เหมือนกันค่ะ อร่อยเลิศค่ะ ไม่มีสารไม่มีสีค่ะ สนใจทักหาคุณพรได้นะคะ มาเริ่มทำเราโขลกน้ำพริกพอแตกพอละเอียดแล้วแต่ตามชอบนะ ใครชอบละเอียดละเอียดก็ตามนานๆนะคะ ใครชอบไม่ละเอียดมากก็พอแตกนะคะ โขลกน้ำพริกเสร็จแล้วเราก็มาตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ตอนนี้น้ำพริกเราก็ตำโขลกเรียบร้อยแล้ว เรามาแกงกันได้เลยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ แกงส้มปลาแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ อาหารอร่อยอยู่ที่ใจคนทำนะคะ รักกันทำอาหารอร่อยทุกมื้อค่ะ เราก็ใส่ไคร้ลงไปได้เลยหนึ่งหัวนะคะ ตามด้วยน้ำพริกที่เราโขลกเมื่อกี้เลยนะ น้ำพริกใส่แกงลงไปนะคะ เดี๋ยวสายบัวลงไปได้เลยค่ะ สายบัวมาแล้วค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ สายบัวนะคะ ใส่สายบัวลงไป รอให้จนเปื่อยแล้วก็ใส่ปลาดุกลงไปนะคะ รอน้ำเดือดก่อนแล้วใส่ปลาดุกนะ ลงไปได้เลยค่ะ วันนี้คุณพรใช้เป็นมะขามเปียกคุณแม่นั่นเองค่ะ เราใส่มะขามลงไปเพราะอะไร เพราะว่าจะไม่ให้สายบัวเราคล้ำเราดำเราใส่ไปเลยนะคะ ใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ ใส่ไปนิดนึงก่อน เดี๋ยวเราก็ใส่ทีหลังอีกรอบนึง กันเพื่อว่าเวลาเราแกงไปบางสีสีมันคล้ำๆ ถ้าเราใส่มะขามเปียกลงไปจะทำให้เป็นสีออกแดงๆ น้ำแกงเราเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพรก็ใส่ปลาลงไปได้เลย ตอนนี้น้ำเกลือเริ่มเดือดแล้ว เราก็ใส่ปลาดุกลงไปได้เลย หนึ่งชิ้นนะคะ สองชิ้นนะคะ สามชิ้น ว้าว มีไข่ปลาด้วยเธอ วันนี้มีไข่ปลาด้วย คุณพรใส่ไข่ปลาไปด้วยนะคะ มีไข่ปลาด้วย อ่า ใส่ไปอีกนะคะ ใส่ปลานะคะ ลงไป คุณพรใช้เป็นน้ำปลาทิพรสนั่นเองนะคะ ชอบกินทิพรสนะคะ ไม่ได้ขาย ไม่ได้โฆษณาให้นะ แต่ เออ ชอบ อ่า ใจชอบนะคะ ใส่น้ำปลาไปสองช้อน เพราะว่าน้ำปลาแทนปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาไปสองช้อนนะคะ ใส่ผงนัวไปปลายช้อนค่ะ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  นี่ เดี๋ยวพรชิมก่อนนะว่าขาดเหลืออะไร เพิ่มเติมอีกไหมซ้อเช่นเคยนะ ใครรู้จักไหมก้มก้อ ก้มก้อเป็นผักพื้นอาหารเหนือ ใคร ก่อนนะคะ ใส่ผักลงไปได้เลยนะคะ ไปแล้วก็คือเสร็จสมบูรณ์แล้วปิดไฟได้เลยค่ะ อาหารเราก็ว้าว หนึ่งชิ้นลงไปแล้วค่ะ นี่ผักก้มก้อนเราก็ยังสีเขียวๆอยู่ น่ากินไหมเอ่ย
เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน แกงส้มสายบัวใส่ปลาดุกค่ะ อร่อยลำแต้ๆเจ้า อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณพรพุทธด้วยนะคะทุกคน เลิศแบบนี้ทุกวัน ใครอยากดูไลฟ์สดสามารถเข้าไปดูไลฟ์สดได้ทุกวันทุกวันตอนเช้านะคะ ขอบพระคุณมากในการกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ สวัสดีค่ะ